รถถัง Dhawansh สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในสุดยอดแห่งนวัตกรรมทางการทหารของยุคปัจจุบัน ที่ผสมผสานเทคโนโลยีการต่อสู้ยุคใหม่ เข้ากับโครงสร้างที่แข็งแกร่งมั่นคง และออกแบบมาเพื่อรับมือกับสนามรบแห่งอนาคตรถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาโดยคำนึงถึงประสิทธิภาพในการโจมตีความทนทานสูงสุด และระบบอัจฉริยะที่สามารถประเมินสถานการณ์ได้แบบเรียลไทม์ด้วยความสามารถอันหลากหลาย Dhawansh สองพันยี่สิบห้า ได้กลายเป็นหัวใจหลักของกองกำลังยุทธศาสตร์ ในหลายประเทศที่ต้องการเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศ Dhawansh สองพันยี่สิบห้า เป็นรถถังที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากแนวคิดของรถถังรุ่นก่อนๆ แต่มีการปรับเปลี่ยนและเสริมความล้ำสมัย ในแทบทุกด้านเริ่มตั้งแต่โครงสร้างกรอบภายนอกที่ใช้วัสดุคอมโพสิตผสมโลหะพิเศษ ทำให้สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะแรงระเบิด และแม้กระทั่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกใช้ในสงครามยุคใหม่ เกราะของงอ Dhawansh ยังสามารถปรับเปลี่ยนความหนาในจุดต่างๆอัตโนมัติขึ้นอยู่กับทิศทางของภัยคุกคาม ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในระบบเกราะอัจฉริยะที่ล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบัน ในด้านของอาวุธ Dhawansh สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนพลังงานสูงได้ทั้งแบบเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงนอกจากนี้ยังมีระบบยิงจรวดนำวิถีแบบติดตามอัตโนมัติ ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้จากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นยานเกราะเครื่องบินไร้คนขับหรือเป้าหมายทางอากาศอื่นๆ ระบบปืนกลร่วมและป้อมปืนรองได้รับการติดตั้งระบบเล็งด้วยปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถประมวลผลและยิงเป้าหมายได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ลดความผิดพลาดจากมนุษย์ลงได้อย่างมหาศาล สิ่งที่ทำให้ Dhawansh แตกต่างอย่างแท้จริงคือระบบควบคุม และนำทางภายในที่ใช้ เอ ไอ ขั้นสูง รวมกับระบบเชื่อมโยงข้อมูลผ่านดาวเทียมและเครือข่ายทางทหารระดับสูงรถถังสามารถรับข้อมูลและสนามรบจากศูนย์บัญชาการกลางได้แบบเรียลไทม์พร้อมทั้งส่งข้อมูลของตัวเองกลับเพื่อใช้วิเคราะห์และวางแผนการรบต่อไประบบ เอ ไอ ภายในสามารถจำแนกเป้าหมายประเภทต่างๆและตัดสินใจเลือกอาวุธที่เหมาะสมกับแต่ละเป้าหมายโดยอัตโนมัติ ช่วยให้การรบมีประสิทธิภาพมากขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว ในแง่ของการขับเคลื่อน Dhawansh ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดที่รวมพลังงานจากดีเซล และระบบไฟฟ้าความจุสูงทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบและรวดเร็วเมื่อจำเป็นโดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการความลับเครื่องยนต์ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าสามารถเร่งความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่ปรับระดับอัตโนมัติทำให้การเคลื่อนที่ในภูมิประเทศทุกรูปแบบเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคง ภายในห้องโดยสารของ Dhawansh มีความสะดวกสบายและปลอดภัยสูงสุดสำหรับลูกเรือสามนายไม่ว่าจะเป็นผู้ขับผู้บังคับการและพลยิง โดยที่แต่ละตำแหน่งมีหน้าจอแสดงผลอัจฉริยะที่สามารถควบคุมระบบทั้งหมดได้ผ่านระบบสัมผัสและการสั่งงานด้วยเสียง ในกรณีฉุกเฉินลูกเรือสามารถเปิดระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติให้รถถังทำหน้าที่โดยไม่ต้องมีคนควบคุมเลยก็ยังได้ ระบบการป้องกันตัวของ Dhawansh ยังรวมถึงระบบเลเซอร์ป้องกันจรวดระบบยิงควันพรางตัวอัตโนมัติ และระบบส่งคลื่นรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด เพื่อทำให้รถถังมีโอกาสรอดสูงสุด ในสถานการณ์เสี่ยงขั้นสุดระบบ เอ ไอ ยังสามารถประเมินความเสียหายจากการโจมตีและสั่งให้ระบบซ่อมแซมตัวเองเบื้องต้นทันที โด